ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ให้เป็นกำลังใจเด้อครับ มื้อนี้เรามายามลอบครับ ตอนเช้า ใส่ลอบไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับ สองหลังครับ ท่งไฮ่ท่งนาเราครับ ยามนี้ก็ยามแล้งครับ น้ำก็บก อันนี้เป็นทุ่งนาครับ ทุ่งนาหม่องนี้ปลาหลายครับ โอ้ ปลาหลายครับ ปลาบืนเข้ายามน้ำท่วมน้ำหลากมาครับ เบิ่งครับ มันสิมีตัวบ่ โอ้ เดี๋ยว ออกมาก่อน โอ้ ได้ยินเสียงแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เอา
ไป สองตัว สองตัว
เข้ามาเบิ่งกันครับ โอ้ โอ้ยครับ แต่เสียดายครับ โอ้ย มันตำจนว่าลอบขาดครับ โอ้
อันนี้บ่ได้
โอ้ ออกไปสองตัวครับ
เอ้า พ่อ พ่อมาเอาเลย
ออกดู ออกดู มันลี้อยู่ใต้นี่บ่
เอาเลย
อุ้ย ไปเลยครับ จาด
อันนี้หลังนี้บ่ถือ ตัวใหญ่เว้ยตัวนั้น
เดี๋ยว
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
ไปเอา ปลานิลแสมงามครับ ปลานิล ปลาเข็ง ปลาข่อตัวหนึ่งครับ น้ำกำลังแห้งครับ ทางนั้น
เสียดายเว้ย ปลาข่อสามตัว
โอ้แต่เสียดายครับ ออกไปสองตัวแสดงว่าตอนกลางคืนน่ะมันสิถือคักอยู่เดะ จนว่ารอบแตกครับ <coughs> ตอนกลางคืนนั่นน่ะ อันนี้เขาพ่อเพิ่นมายามไว้ รอบหนึ่งเลยครับ ใส่งามนะครับนี่2 ตัวโล อืม เออ อืม ปลาเข็งแม่ใหญ่ครับปลาเข็ง ปลาเข็งยักษ์ตัววะ
สอง
โอ้ ได้ปลาเข็งสองตัว
เอา พ่อทั้งหลัง
อยู่ไสล่ะ
นั่นละไปแถวนั้นล่ะ
สรุปแล้วได้ปลาเข็งสองตัวครับ มันหลีอยู่ในขี้เหอะพุ่น บ่เห็นครับตัวนึง โอ้เสียดายปลาคอเด้
บักพ่อตัวใหญ่ไหมที่มันโดด อันนั้น
ใส่สวยครับ3 ตัวโลครับใส่นี่ เช้านี่ครับ ซ้ำนี่แหละครับ หาอยู่หากิน ตามบ้านนอกบ้านนาเราครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวผมสิอีกคลิปหน้าครับ ช็อตนี้ช็อตเด็ดครับ ตอนสูบปลาครับ น้ำบกลงแฮงเลยครับนี่ เบิ่งหัวปลาขึ้นง่อมหัวครับ น้ำติ่งมึบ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 อยู่หั่น เห็นบ่ครับ อยู่จุดนี้แหละครับ ปลาข่อมันหลาย ไฮ่ปลาข่อหลายคักเลยครับนี่ ปลาข่อนี่อันดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็บ่มีหยังหลายครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่ติดตาม ครับ สวัสดีครับ